ความเดิมตอนที่แล้ว หลังจากที่สามหน่อได้ไปเจอดีกับผีนางรำที่ชอบรำให้ผู้คนที่ผ่านไปผ่านมาได้ชมกัน โดยที่เขาไม่ยอมถามสุขภาพคนดูเลยสักคำ หลังจากเหตุการณ์นั้นไม่ว่าจะยังไง ทั้งสามหน่อนี่ก็จะไม่เดินผ่านห้องนาฏศิลป์ยามค่ำคืนอีกเด็ดขาด ขนาดตอนกลางวันยังกล้ากล้ากลัวกลัว จนงานของฮานเสร็จสิ้น และทุกคนก็กลับมาใช้ชีวิตตามปกติ หลังจากนั้นได้ไม่นาน ยอดชายที่ชอบกินลาบอยู่เป็นประจำ วันดีคืนดี เขาก็เปรี้ยวปากอยากกินก้อยดึก ใครที่ไม่รู้จักนะครับ มันก็คือก้อยเนื้อดิบๆ ที่ละเลงเลือดสดๆลงไป ถ้าหากจะกินก้อยดึกก็ต้องไปเฝ้าที่เขียงวัวตั้งแต่เที่ยงคืน เพื่อที่จะได้เนื้อที่สดใหม่ แต่วันนั้นยอดชายก็ไปได้เนื้อสด ดีวัว และก็เลือดสดมาจากไหนไม่รู้ และเขาก็มาพร้อมกับอธิมาตหรือว่าสุรา 40 ดีกรี ที่หาซื้อในเมืองกรุงได้ค่อนข้างลำบาก ยอดชายบอกว่าไม่มียี่ห้อไหน รสชาติเหมือนกับยี่ห้อนี้อีกแล้ว ว่าแล้วเย็นวันนั้นพวกเราก็เริ่มตั้งวงกัน เมื่อฮานเห็นอาหารที่ยอดชายยกออกมาแล้ว เขาก็พูดขึ้นว่า นี่ยอดชาย อยู่เป็นแวมไพร์หรือ werewolf เหรอทำไมเลือดมันสีแดงสดอย่างนี้ ยอดชายจึงพูดว่า มามาฮาน นี่ละแนวแซ่บอะบ่ได้มีกินตลอดเด้อมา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  ฮานก็นิ่งไปสักพัก ก่อนที่จะพูดว่า ไม่เอาอะฮานี่ตานีบอกกับไอว่าไม่ต้องกินหรอก ไอเป็นฝรั่ง เดี๋ยวท้องไส้จะปั่นป่วน ขี้แตกขี้แตนขึ้นมามันจะลำบาก ยอดชายจึงหันมาถามผม บอยอะโตมากินน้ำเฮาบอแซ่บเด้อ ผมมองหน้ายอดชาย ก่อนที่จะลุกไปหยิบจานมาหนึ่งใบ แล้วก็ตักแบ่งใส่จานออกมา ก่อนที่ผมจะเอาไปคั่วให้มันสุก โอ้ยบักห่ามึงเอ้ยว่าแต่เสียเอาไปใส่เสียของเบิดอะมันบ่มาน่ะ แนวนี่มันต้องกินสดๆมันยังแซ่บอะเฮ้ย และพวกเราก็สังสรรค์กันตามภาษาชายหนุ่ม เวลาผ่านไปเกือบอาทิตย์ จู่ๆยอดชายก็เริ่มเบื่ออาหาร มีไข้สูง จนพวกผมต้องพาไปส่งโรงพยาบาล หลังจากที่ผลตรวจเลือดออกมาแล้ว ก็ปรากฏว่ายอดชายเป็นไข้ไทฟอยด์เพราะว่ากินอาหารดิบๆลงไป เนี่ย เป็นไงล่ะ ของแซบของแซบได้เรื่องเลย โธ่นี่ทีหลังก็ทำให้สุกก่อนนะ มึงเศร้าปากอะสิซ้ำเติมกูเฮ็ดหยังอะมันบ่มาน่ะ เดี๋ยวเด้อบอยโตได้ไปซื้อเลขให้เฮาบ่ ยอดชายก็ถามผม เรื่องที่เขาฝากให้ผมไปซื้อเลข เอ้ยจะไปซื้อได้ยังไงเล่าก็แบกแกมาส่งโรงพยาบาลอยู่เนี่ยป่วยจะตายอยู่แล้วยังห่วงเลขห่วงเบอร์อีกเฮ้ยห่วงอะไรไม่เข้าเรื่อง ยอดชายเขาเข้าโรงพยาบาลตั้งแต่วันที่16วันหวยออกรอบที่2ของเดือนเลย ในวันแรกๆที่ยอดชายมานอนโรงพยาบาล เขาก็ต้องนอนห้องรวมเพราะว่าห้องพิเศษมันเต็ม ผมกับห่านก็เลยเปลี่ยนกันไปเฝ้า จนวันหนึ่งยอดชายก็เล่าให้พวกผมฟังว่า เฮาพ้อสาวพยาบาลอ่ะเพิ่นอยู่บ้านเดียวกันเพิ่นชื่อว่าน้องซอยอ่ะเพิ่นก็แวะมาให้ยาเฮาตลอดเด้อ บอกภาษาเดียวกันเนี่ยมันม่วนดีเด้อหายเหงาดี ดูเหมือนว่ายอดชายจะเข้ากับพยาบาลสร้อยและก็จะสนิทกันได้เร็วมาก อาจจะเป็นเพราะพวกเขาเป็นคนบ้านเดียวกันก็ได้ จนวันเวลาผ่านไป น้องสร้อยของยอดชายก็ไม่มาดูแลยอดชายตามปกติ ยอดชายเองก็คิดว่าน้องเขาคงไม่ว่างไม่ก็ลงเวรไปแล้ว คืนนั้นเองห่านก็ไปเฝ้ายอดชาย จู่ๆห่านก็ปวดฉี่เลยเดินไปฉี่ที่ห้องน้ำรวม ระหว่างที่ห่านทำธุระอยู่นั่น ก็ได้ยินเสียงคนลุกขึ้นจากโถส้วมรัดเข็มขัดในห้องน้ำ ห่านก็คิดในใจว่าเอ๊ะ ใครมันมาขี้เวลานี้เนาะ แต่เมื่อเขามองดูในกระจกที่มันสะท้อนภาพห้องน้ำอยู่ข้างหลังก็พบว่าห้องน้ำทุกห้องมันว่างเปล่า ประตูมันก็เปิดอยู่ทุกห้อง ฮานคิดว่าเขาคงโดนแล้วล่ะ ว่าแต่ ผีจะมาขี้กับเขาด้วยเลยนี่ฮานก็นึกสงสัยอยู่ในใจ ก่อนที่จะเดินออกมา และก็ได้ยินเสียงเครื่องเป่ามือดังฟูขึ้น แน่ ขี้แล้วมีเป่ามือให้แห้งด้วยคงสาแก่ใจแล้วสินะแต่ไอไม่กลัวหรอกว่าแล้วฮานก็เดินกลับไปหายอดชายที่เตียง ในคืนนั้นฮานก็ได้ยินเสียงรถเข็นเข็นมาข้างๆและก็ได้ยินเสียงรูดม่าน ฮานจึงลืมตาขึ้นมาดู แต่ก็ว่างเปล่า เขาไม่เห็นอะไรเลย เอ๊ะใครนอผู้ป่วยพิการต้องนั่งรถเข็นแถวนี้หรือเปล่าหรือว่าพยาบาลเข็นรถเข็นยามาแต่ก็ช่างเถอะ ในเมื่อมองไม่เห็นแล้วคงจะคิดเป็นอย่างอื่นไม่ได้หรอก คืนต่อมาก็เหมือนกันเสียงดังครืดๆของรถเข็นมันก็ดังเข้ามา คราวนี้ยอดชายก็ยังไม่หลับฮานจึงพูดว่า เฮ้ยยอดชายเสียงนี้มาอีกแล้วอ่ะ ใช่เสียงพยาบาลสร้อยของยูหรือเปล่า มึงสิทักหาพองติมันโมแมนอ่ะ ยอดชายก็ด่าฮานไปก่อนที่เขาจะกลับไปนอนต่อ และเมื่อฮานมองลงไปใต้ผ้าม่าน ก็พบกับความว่างเปล่าอีกเช่นเคย ดูเหมือนว่าอาการของยอดชายก็จะดีขึ้นตามลำดับหมอบอกว่าไม่น่าจะเกิน 2-3 วัน ก็น่าจะได้ออกจากโรงพยาบาลนี้แล้ว คืนนั้นแฟนของผมก็ไม่อยู่ห้องเมื่อหานไปเฝ้ายอดชายผมก็ไม่มีที่จะไป เพราะปกติแล้วเมื่อหานไปเฝ้ายอดชายที่โรงพยาบาลผมก็จะหลบไปนอนกับแฟนที่ห้องของเธอ ผมและหานก็เลยมาเฝ้ายอดชายกันทั้งคู่ ในคืนนั้นเองเสียงรถเข็นปริศนามันก็ดังขึ้นอีกแล้ว คราวนี้มีเสียงครวญครางตามมาด้วย เสียงมันลอยตามลมมา น้ำเสียงดูเศร้าสร้อยมาก ไม่นานนักญาติผู้ป่วยหลายๆคนก็ลุกขึ้นมาดู ฮานเองก็เช่นกัน แต่ทว่าพวกเขา ก็พบแต่ความว่างเปล่า จนมีญาติคนไข้คนหนึ่งไปบอกพยาบาลจนพยาบาลได้เปิดไฟขึ้น เวลาผ่านไปสักพักก็ดูเหมือนว่าเหตุการณ์จะสงบดีแล้วพยาบาลก็เลยมาปิดไฟและก็ให้ผู้ป่วยได้นอนพักผ่อนต่อ เวลาสักประมาณ 2:00 นเสียงคลืดคลืดของรถเข็นมันก็ดังมาอีกแล้ว ฮานจึงพูดว่า เฮียแน่จริงอยู่ก็มาให้ไอเห็นสิ ผมก็เลยตบหัวฮานไอ้บ้าใครให้เองพูดแบบนั้นวะ ฮานจึงบอกว่าไอล้อเล่นน่ะอยู่ไม่ต้องออกมาหรอกนะไอพูดเล่น สักพักม่านมันก็เปิดออก ภาพที่ปรากฏอยู่ตรงหน้านั่นก็คือพยาบาลร่างเล็กๆสำเนียงอีสานน้องสร้อยของยอดชายนั่นเอง ฮานจึงปลุกให้ยอดชายตื่นขึ้น ยอดชายก็เลยไปคุยกับน้องสร้อยอย่างสนิทสนม ก่อนที่เขาจะถามว่า นี่น้องสร้อยอ่ะ2-3 มื้อมาเนี่ยมีคนป่วยตายจากคนบ่นอไอ้ได้ยินเสียงแปลกๆซุมื้อเลยอ่ะมันบ่แม่นอ่ะ พยาบาลสร้อยก็บอกว่า บ่มีดอกอ้ายมาน้องสิฉีดยาให้นี่ก็เข็มสุดท้ายแล้วเด้ เดี๋ยวมื้ออื่นอ้ายก็ได้ออกจากโรงพยาบาลแล้วละ ยอดชายจึงนอนลงให้พยาบาลสร้อยฉีดยาเข็มสุดท้ายให้ ก่อนที่พวกผม จะนอนหลับไป วันรุ่งขึ้นก็มีแพทย์มาตรวจอาการยอดชายดูเหมือนว่าอาการของเขาจะดีขึ้นมากและก็น่าจะหายแล้ว โอเค นายยอดชายอาการดีขึ้นมากแล้วล่ะวันนี้ก็น่าจะออกจากโรงพยาบาลได้แล้วอ่ะนี่ มีพยาบาลคนหนึ่งฝากเอาไว้ให้น่ะครั้งสุดท้ายน่ะเธอบอกว่าต้องเชิญนายยอดชายไปด้วยเพราะว่ายอดชายเป็นคนบ้านเดียวกับเธอ และอีกอย่างนะนายยอดชายก็ออกจากโรงพยาบาลวันนี้พอดีนี่ ตอนเย็นก็ไปด้วยกันนะ น่าจะจัดอยู่ที่เมืองกรุงนี่แหละคงไม่ได้ไปจัดอยู่แถวบ้านนอกหรอก ยอดชายก็ค่อยๆยื่นมือไปรับซองขาวๆก่อนที่จะแกะและก็หยิบการ์ดข้างในขึ้นมาอ่านข้อความข้างในมันก็เขียนว่า ขอเชิญร่วมงานฌาปนกิจนางสาวคำสร้อย วันที่ 23 ผมจึงหันไปมองหน้ายอดชาย เดี๋ยวนะยอดชาย วันนี้วันที่ 23 นะเฮ้ย แล้วพยาบาลคำสร้อยที่เราเห็นเมื่อคืนล่ะ พวกผมค่อยๆหันไปมองหน้าฮาน ฮานจึงยกมือสองมือขึ้นและพูดว่า ไอไม่รู้เรื่องด้วยนะเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับไอนะ โปรดติดตามตอนต่อไป
うつ塞いで罪の香り。